จะ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ออนไลน์นะ ผมจะไม่ใช้ไอ้ข้างบนนี้นะฮะ ใช้อะไรนะ เล่นทางนะ โมโดโมเล่นโนโค โมเล่นเกมฆาตกรนะฮะอันนี้คือซีซั่นใหม่ของผมนะฮะ เพิ่งทำคลิปอันแรกนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอตัด ไป เล่นเซิร์ฟออนไลน์เลยนะฮะ อ่ะมาแล้วนะ อยู่ในเซิร์ฟเวอร์คน
ไปซื้อน้ำให้
รู้ผมอ่ะรู้แล้ว ว่าใครเป็นฆาตกรนะเห็นไอ้คนนั้นไหมมันอ่ะ มันเป็นฆาตกร พวกเราต้องไปฆ่ามันให้ได้ เดี๋ยวมานะให้มันออกมาก่อน เข้าไปนะฮะ อ่านได้ไหมครับ เออฆ่าก่อนไม่เห็นนะอ๋อยังเนียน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  เนียนเนียนเนียน นี่ไง มาเข้ามาจากยิงมัน หายอ่ะ
ทำอะไรได้อะหมุนแง่งแง่งแง่งเฉย
ทำเข้ามาผมว่าจะยิงมันนะ เอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย จะเร็วมาก โอ้มันไม่เข้ามา เนี่ยแล้วเรารู้ละใครเป็น ก้อนกลางมาก เข้ามา เพี้ย นี่นะฮะ ว้าอย่างเท่นะ ชื่อของสิงห์ทานนะโอ้ ชุบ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  นานานี่นานา อ่าผมพีพีเก่งแล้วนะ ชุบชุบเชื่อแล้วผมว่าคุณ Minecraft นะผมตั้งชื่อไว้นะฮะ ไปดูกันด้วยแล้วกดแชร์กด subscribe อะไรต่างๆนานานะฮะ กดแล้วกดตามด้วยนะฮะ ผมโปรไม่เป็นไรห้องหนูคนใช้เว็บตัวปลอมด้วยนะฮะ ไอ้เจ้าโอ้เอาสิเอาสิ ใครเป็นช่วยบอกที ให้แกแกแกเป็น ไม่เนี่ยเป็น พนันกันนะครับคุณผู้ชม อ่าผมเอาใหม่ <laughs> ไม่ใช่นั่นมั้ง รู้ใช่นะไม่ใช่เลย ใช่แน่นอน ไม่มอง หรือว่าคนนั้นอุ๊ย นะใครวะ บี บี เอฟ เอ็ม อืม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  อืม อืม ผมจะมาเล่นโอ้นี่ไงมีอันใหม่มา ถ้าแอดมินเห็นผมเล่นนะอย่าอย่าเตะเอาผมแค่มา เออมาดูดิ มาเลยให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ เจ้า โทษด้วยครับที่เสียงดังนะ อืม แฮกด้วยสิ อืม เอาไปรถจะเสร็จนี่นะ อืม งอ ไอ้ขนาดคุณโบนั่นเลย งอขนาดคุณโบยังยิ่งใหญ่ เออหรือไม่โปรดีกว่านะไม่อยากพูดละ กิน ผมว่าแบบนี้นะ คนธรรมดากากๆนะฮะ คนหลักเลยนะครับที่ชอบเปิดเหมือนเดิม เออแล้วเราจะขึ้นไปแฟ่ ขึ้นไม่ได้อ่ะ บังละจนบัง อ่ะอันนี้ขึ้นได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยว
ต่อ
ว่าแล้ว เจ๋อ ขอโทษนะที่มีคำหยาบเพิ่มมานะ เอา คืออย่างนี้เดี๋ยวลองทบก่อนสตาร์นะ เฮ้ย อืมช่อง อืม เอาหลุดนะฮะหลุดหลุด เออ อือหด ผมว่าจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดี.